สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนมุมมองใหม่ พามาดูแบบใกล้ๆครับ ระยะที่เห็นนี้ ห่างจากผมไม่เกิน 15 เมตรครับ ผมอยู่ก้นบ่อเลย สังเกตว่าระดับดินเดิมครับ ที่น้ำแห้งแล้วก็ที่เขาขุดลงไปครับเนี่ย ลึกใช้ได้เลยครับ รถบรรทุก 10 ล้อนี่ดูกระบะนี่ ท่วมเลย นะเอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบรถก่อสร้างของจริงครับ จัดให้เลย นะช่วงนี้ผมอาจจะห่างหาย จากรถไถรถแทรกเตอร์ครับ มาจัดรถบรรทุกรถแบ็คโฮสักรอบก่อน นี่ครับ2 รุม 1ครับ ซานี่ประกบกับตัวโกเบครับ ดูใกล้ๆเลย ตัวนี้เป็น Isuzu ครับ Rocky ครับ สีขาวๆ ออกฟ้าๆนะ เทาๆ โอ้ ออกตัวแล้วครับ นี่สายแบก อีกฝั่งนู่นเป็นตัวมิตซูครับ ฟูโซครับ นะทีมงานนี้รถเยอะครับ รถสวย ดูครับโกเบ SK200 ครับ แล้วก็ตัวซานี่นะโอ้ ดูครับ ทำความสะอาดบุ้งกีครับ โดยใช้ ไม้แซะนะครับเนี่ยคลาสสิก อันนี้แซะ นะครับทำความสะอาดบุ้งกีครับ พวกเศษดินเวลาที่ตักไปมันก็จะติดตามซอกนะ นี่ครับถอยเข้ามาแล้ว โอ้ ดูครับ รุ่นใหญ่เจอรุ่นใหญ่นะครับ นะวันนี้ผมพามาดูแบบใกล้ๆเลยเรียงกันแบบนี้ นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เหมือนเดิมผมมี2ช่องทาง ช่องทางทางแฟนเพจครับ CHANAWAN ใจมันรัก แล้วก็ช่อง YouTube CHANAWAN ครับ ดูแบบชัดๆ 4K นะเต็มอิ่มเต็มตาแน่นอนครับ เราก็ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับโอ้ตัวนี้ครับ ฮีโน่ครับนี่ใหม่ๆเลย แล้วก็มีตัวมิตซูครับมิตซูฝั่งนู้น อาจจะได้มุมเดียวนะครับเนี่ยผมส่องอยู่ใกล้ๆนี่เอง สุดจัดครับ นี่ ถ้าใครสนใจนะครับรถขุดซานี่นะ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์นะครับ ของซานี่ไทยยนต์ ทั้ง Facebook ครับ แอดไลน์เว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ นะดูครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับโฉมใหม่ รุ่น SY215C ครับ เป็นตัวโฉมใหม่ ซูเปอร์ครับตัวนี้ ACE โดยใช้ระบบ Advanced Control ครับเข้ามาช่วย ในการควบคุมนะครับ ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ นะดูไปเรื่อยครับบ่อนี้ใหญ่สุดจริงครับ แล้วผมก็จะคุยเรื่องสเปคไปด้วยเนาะจริงๆผมเคยรีวิวเจ้าตัวซานี่รุ่นนี้นะครับ ก็ลองไปค้นดูคลิปนะครับเก่าๆเยอะแยะเลยครับ เราก็ดูการทำงานไปดูแบบเพลินๆครับ ถ้าสมาชิกท่านไหน ถูกใจ นะ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ ดูครับมุมนี้ สุดๆระหว่างที่เราดูการทำงานผมก็จะแจ้งรายละเอียดเนาะสเปคนะครับถ้าใครสนใจรุ่นนี้ มีอะไรมั่งเนาะ สำหรับเจ้าซานี่นะครับ โอ้ หันไปนู่นละดูครับรถถอยมาคันต่อคันจริงๆครับขอบคุณครับทีมงานนี้ สุดจริงครับบริหารจัดการยอดเยี่ยมครับมา ทีไรไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้ ซานี่ครับ SY215C นะ ขอจะพูดแบบนะ slow life นะครับวันนี้ช้าๆครับดูการทำงานไปเรื่อยๆครับชิวๆ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับ4สูบครับประหยัดน้ำมันแน่นอน เครื่องยนต์เป็น ชนิดแบบ Common Rail นะครับ158 แรงม้านะโอ้เต็มแล้วครับ อีกคันก็ถอยมาครับ เอาแบบคันต่อคันครับไม่มีหยุด ดูบุงกีใหญ่ๆแบบนี้พูนๆครับอยู่ที่ 0.93 คิวครับตักพูนๆก็คิวกว่านะ ตัวนี้จังหวะสวิงครับอยู่ที่ 11 รอบนะครับ ต่อนาที ล้อตีนตะขาบเป็นแท็ก 800 ครับ มี roller ครับด้านล่าง 8 ลูก แล้วก็ carrier ที่เป็น roller ด้านบนครับ 2 ลูกครับ ส่วน ตัวปั๊มนะ control แล้วก็มอเตอร์สวิงนี้เป็นของ คาวาซากิครับ มอเตอร์ตัวเดิน ด้านล่างนะครับ เป็นของคายาบ้านะครับ นี่คือสเปคของ เจ้า SY215C ครับ รุ่น Super ACE ครับโฉมใหม่ล่าสุด 22 ตันครับตัวนี้ นะผมขยับมาให้ดูบั้นท้ายครับนะสังเกตบั้นท้ายครับ ตัวบั้นท้ายหนาๆนี่ที่เห็นนี่เป็นเหล็กหล่อนะครับเหล็กถ่วงครับเอาไว้ถ่วงน้ำหนัก รักษาตัว balance นะครับเวลาที่ขุดนะครับนะโดย หลักทั่วไปของตัวรถขุดนะครับ เขาจะมีตัวถ่วงนี่แหละเอาไว้รักษาสมดุล ด้านหลังครับซานี่เห็นไหมซานี่ตัวนี้เป็นเหล็กหล่อครับหล่อเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะ จะเป็นแบบนูนต่ำนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ที่เห็น เฉียงเฉียงก็ไม่ใช่ไฟเลี้ยวเป็นสติกเกอร์ผมว่าน่าจะเป็นตัวสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ มองก็สวยไปอีกแบบครับ ตัวนี้รถขุดสัญชาติจีนนะครับ ไอ้หนุ่มตีแดนมังกร สวยๆครับดูบั้นท้าย นี่คือตัว รุ่นโฉมใหม่ครับหรือถ้าใครชอบแบบคลาสสิกครับก็จะมีตัวโฉมเก่าอยู่ นะผมขอเรียกว่าโฉมเก่าแล้วกัน ตัวนั้นน่าจะเป็น ตัว 6 สูบนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้เป็นตัว 4 สูบครับแต่ถ้าเป็น SY215C เป็นตัวโฉมที่เป็น โฉม ผมเรียกว่าโฉมเก่าแล้วกันตัวนั้น 6 สูบครับ น้ำหนัก ตัวโฉมเก่าก็จะเป็น 21 ตันครึ่งครับ แต่ตัวนี้เป็น 22 ตันนะครับพิกัดการทำงานแท็กก็เหมือนกัน 800 นะ ส่วนบุ้งกีต่างกันแน่นอนครับ ตัวนี้อยู่ที่ 0.93 คิว อีกรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นเดียวกันแต่ไม่ใช่ รุ่นซุปเปอร์นะ ตัวนั้นบุ้งกี 1 คิวครับ โอ้6 สูบกับ 4 สูบครับก็ลองดู นะถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมครับรายละเอียดใต้คลิป ลองเข้ามาดูนะครับ นี่คือ โกเบครับ SK 200นะตัวนี้เป็น รุ่น Super XM ครับ ก่อนที่จะมาเป็นตัว รุ่นใหม่ก็คือ Mark 10 ครับ ตัวนี้รุ่น 8 ครับ Mark X นะ สุดๆครับ รถขุดสีฟ้า นี่ เริ่มแบบขยับมาใกล้ๆครับ อันนี้อยู่ตรงกลางเลยครับ ระหว่างซานี่ครับ ซานี่มี 2 คันประกบเลยซ้ายขวา ตัวนี้โกเบ SK 200 ครับ รุ่น 8 ครับ Super XM X นะครับ Super X นะ ผมมองมี X หรือมี M หรือเปล่าเนี่ย ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยครับ ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ Hino นะครับ เครื่องยนต์ Hino 4 สูบเหมือนกันครับ ปั๊มเป็นของคาวา ไม่แน่ใจว่าเป็น K5 หรือ K อะไรสักอย่างนะ อันนี้ผมก็ทราบข้อมูลคร่าวๆเนาะ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของ Hino ครับ 4 สูบเทอร์โบ แท็ก 800 เหมือนกัน บุงกีน่าจะอยู่ที่ 0.8 นะครับ Q นะตัวนี้ครับ นี่เอาใจสมาชิกที่ ชื่นชอบรถขุดครับ นะ เจออยู่ 2 รุ่นครับ อยู่ด้วยกัน ถือโอกาสนะครับ คุยไปเรื่อยครับ ดูการทำงาน ของเจ้ารถขุดนะครับ นะ คุยมาเยอะแล้ว ถ้าใครสนใจนะครับ รถขุด ไว้ใช้งาน ผมจะวางลิงก์นะครับ ของซานี่ไทยยนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ ช่วงนี้ขายดีเทน้ำเทท่าเลย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ